มาลองเลี้ยงเบิ่งมันละเห็นผลดีตอบโจทย์เจ้าของที่เจ้าของอยากเฮ็ดดีจ้ะเฮามักแล้วก็มันเกิดรายได้สร้างรายได้ได้จ้ะเดี๋ยวเห็นมันก็มักจ้ะมันตาฮักดีแล้วก็เห็นยิ่งเป็นหมูป่าแท้หน้ามันงามทรงมันงามนะจ้ะมันบ่คืออื่นมันบูดี <laughs> ขายที่แรกโพสต์ลงในกลุ่มเนี่ยจ้ะกลุ่มเพจของหมูป่าเพิ่นก็สนใจเพิ่นก็ติดต่อมามันออกมา7ตัวตัวละ700ก็ขายเบิดเกลี้ยงเลยเปีย 3,000 อยู่แต่มื้อเดียวดีใจจ้ะมีความภูมิใจอยากลงเพิ่มเฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของมักมันก็บ่ได้ถือว่ายุ่งยากคันเฮาเฮ็ดในสิ่งที่เฮามักเลี้ยงหมูป่ามันก็ดีอย่างหนึ่งมันแตกต่างกับหมูบ้านอยู่จ้ะเวลาคลอดลูกเฮาก็บ่ต้องไปตัดไส้หรือตัดหางให้เขาเฮาแค่ว่าปล่อยเลยจ้ะเลี้ยงสำบายเลี้ยงง่ายเพิ่นออกเพิ่นก็ออกเองจ้ะมันบ่ได้ใช้เวลาระยะเวลาหลายนะจ้ะเฮาเฮ็ดอาชีพอื่นอยู่เฮาสามารถเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมได้จากการเลี้ยงหมูมาสร้างรายได้ตอนนี้ อย่างน้อยรอบละ